สำหรับน้องๆที่ใช้โทรศัพท์มือถือ สามารถกดติดตามพี่ไบค์ได้โดยการกดปุ่มนี้ และกดปุ่มกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนวิดีโอใหม่ๆได้เลยครับ
สวัสดีครับน้องๆมินิรีวิวของพี่ไบค์ในวันนี้นะครับ ก็คือตัว Sparkle Bright นะฮะ Princess Luna นะครับ จริงๆ ตัวนี้จะออกมาทั้งหมด สอง ตัวนะครับ ก็คือจะเป็นตัว Luna นะครับ กับ Princess Cadence นะครับ วันนี้มี Luna มาให้ดูกันก่อนนะครับ จริงๆแล้วนะฮะที่มารีวิวตัวนี้นะ เพราะว่ามีน้องๆหลายคนอยากได้ Princess Luna แต่ว่าหาซื้อไม่ค่อยจะได้นะครับ ก็เลยแนะนำเป็นรุ่นนี้นะครับ รุ่นนี้ก็จะเป็นใสๆนะครับ แล้วก็จะมีปีกนะครับ มีผมแบบนี้นะครับ ให้หวีได้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญมีไฟด้วย นี่นะไฟมีกี่ step เดี๋ยวลองดูก่อน อันนี้ step ที่สองเมื่อกี้ค้างไว้เฉยอันนี้กระพริบนะฮะ อันที่สามค่อยๆดับลงนะฮะ แล้วก็ค่อยๆสว่างขึ้นนะฮะ step สามมีกี่ step เนี่ย โอเค มีทั้งหมดสาม step นะครับ ก็ราคาอยู่ประมาณ แปดร้อยห้าสิบ บาทนะครับ แต่ว่าถ้าซื้อที่ร้าน Pony ที เอช Shop นะฮะ จะมีจัดรายการรู้สึกจะเหลือประมาณ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ก็ลองไปหาข้อมูลกันดูนะครับ ในในไปดูรายละเอียดกันได้เลยที่เพจ Facebook หรือว่า Instagram ก็ได้นะครับ ตัวนี้จะมีตัวสแกนบาร์โค้ดด้วยนะครับ นี่เอาไว้ให้เล่นกับแอปพลิเคชันในโทรศัพท์นะครับ ก็น้องๆที่ยังขาดตัว Princess Luna นะครับ ก็ซื้อตัวนี้มาเล่นก็ได้นะครับ ยังไงวันนี้พี่ไบค์ไปแล้ว อย่าลืมกด subscribe กดไลค์และกดแชร์คลิปให้พี่ไบค์ด้วย แล้วเจอกันคลิปหน้าครับน้องๆ บ๊ายบาย